ค่ำคืนนี้คนที่อยู่ในใจอยากบอกอะไรกับคุณคะ โอ้ The Star โอ้คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนาะเขายิ่งคิดถึงคุณหนักมากๆ มองดูท้องฟ้านะคะ ดูดวงดาว คิดถึงคุณ อยากเจอหน้าคุณนะคะ The Star คุณคือที่หนึ่งในดวงใจเขา คุณคือแสงสว่างในชีวิตเขาในหัวใจเขานะคะ เขาคิดถึงคุณเหลือเกินนะคะ โอ้คุณมีความหมายเขามากๆเลย The Star เป็นดาวเด่นดวงใจ ถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ เขาอยากมาหาคุณมากๆ เขาส่องคุณหนักมาก วันหนึ่งนี่ส่องบ่อยมากนะคะ เขามีแผนในใจ เขามีแผน ถ้าเป็นคนไกลนะคะ ต่างชาติ ต่างภาษา หรือว่าต่างจังหวัด ต่างอำเภอ เขามีแผนที่จะ เขามีแผนในใจที่จะมาพบเจอคุณนะคะ อาจจะในสองวันนี้ สองสัปดาห์ สองเดือนนะคะ เขาตัดสินใจว่าเขาจะมาหาคุณนะคะ และเขาอาจจะส่งข่าวมาให้คุณ โอ้ The Strength นะคะ Strength ยังมาอีก โอ้ Strength นะคะ โห มาปิดท้ายอีกอะว่าคุณคือคนที่เขารักและบูชามากๆ บางคนมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานของเขา บางคนเป็นหัวหน้า บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือบางคนเป็นคนที่ต้องดูแลผู้คนมากๆ แต่จะบอกว่าคนคนนี้นะคะ จะยอมคุณคนเดียว รักคุณมากๆ ไม่ว่าภายนอกของเขาหรือหน้าที่การงานของเขาจะต้องเข้มแข็งจะต้องดุดัน แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาจะยอมคุณคนเดียว คุณรักกันแบบเหนียวแน่นมากนะคะ Strength เหนียวแน่นมากจริงๆนะคะ และเขาจริงจัง เขาวางแผนกับคุณไว้ชี ชีวิตเขาเนี่ย เขาวางแผนอนาคตของเขามีคุณร่วมด้วยนะคะ เขาอยากบอกว่าเขารักคุณอย่างมั่นคง คุณคือหนึ่งเดียว คุณคือ คุณคือคนที่เขารักและจะยอมได้เพียงคนเดียวนะคะ และเขาอยากบอกว่าเร็วๆนี้นะคะ สองวัน สองอาทิตย์ สองเดือน เขาจะทำการเดินทางมาหาคุณนะคะ ในกรณีที่คนที่มีความรักทางไกล หรือคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นคนที่มีความรัก เป็นคู่ครอง เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ เขาก็อยากจะบอกว่าเขาอยากสร้างอนาคตให้คุณมีความสุข เขาจะดูแลคุณอย่างดีที่สุด โอ้โห มันเป็นแบบพลังที่เข้มแข็งมาก พลังที่แบบว่าพลังงานที่อยากอยากดูแลคนรักของเขาให้มีความสุขที่สุดนะคะ เนี่ยเพราะว่าคุณคือความสุขของเขา ไม่ว่าเขาจะเจออะไรมานะ คุณสามารถเยียวยาเขาทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ เยียวยาทางใจ The Star เป็นผู้เยียวยาที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เป็นเพศอะไรนะคะ คุณคือที่หนึ่งจริงๆ โอ้ คือคลิปนี้ดูแล้วใจฟูมากนะคะ เขาเขาคิดถึงคุณจริง เขารักคุณจริงๆ ก็ขอให้คุณน้อมรับพลังงานความรักดีๆ จากคนรักของคุณนะคะ จากคนที่อยู่ในใจของคุณ ก็ขอให้คุณเขียนคอมเมนต์ยอมรับพลังงานดีๆ ในคลิปนี้นะคะ และฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอได้ทำพลังงานดีๆ ส่งต่อกับผู้คน แล้วก็เพื่อนๆเรา เอฟ ซี เรานะคะ ในทุกๆวันนะคะ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะคะ หรือปรึกษาปัญหาพูดคุย สามารถแอดไลน์ไปได้ตามที่ขึ้นให้ไว้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็รับพลังงานดีๆนี้ไป สวัสดีค่ะ